ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้พามาดูการหว่านข้าวนะ โดยใช้เครื่องทุ่นแรงครับผม ก็การทำนาเนาะครับเนาะ ก็ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงท้ายๆ แล้ว เพราะว่าพรุ่งนี้ก็เข้าพรรษาครับผม เข้าพรรษาก็ถือว่าเป็นการที่ให้พระเนาะ อยู่ประจำกับที่ เพราะว่าก็ด้วยช่วงของการทำนาเนี่ยแหละครับผม เป็นเวลา 3 เดือนนะครับ ก็เป็นช่วงท้ายๆ ครับผม ฝนก็ดีซะเหลือเกินนะครับผมเนี่ย บางเจ้าก็ข้าวงามกันแล้วนะครับ บางเจ้าก็เพิ่งแต่จะหว่านครับผม ก็วันนี้พามาดูการใช้เครื่องทุ่นแรงอีกอย่างหนึ่งครับผม คือเครื่องหว่านข้าว เครื่องตัวนี้หว่านข้าวได้ครับผม หว่านปุ๋ยได้นะครับ ก็ต้องมีคนคอยเสิร์ฟครับผม คอยเสิร์ฟคอยเพิ่มให้ นั่นแหละครับ ไกลๆ ครับผม ก็ขอเวลาสักประมาณ 2 นาทีครับผม คลิปสั้นๆ เป็นเขาเรียกว่าวิถีชาวบ้านครับผม อยู่กับไร่กับนา ก็ตอนนี้ก็ใช้รถไถนะครับ ในการตีดินนะครับ หรือว่าปั่นดินครับผม พอปั่นเสร็จปุ๊บก็จะใช้การหว่านครับผม ครับ ก็เขาจะหว่านเป็นหน้าเป็นหน้าไปแล้วครับ ก็เวียนเข้าข้างในเรื่อย อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเนาะ ก็ขอขอบคุณครับผม ทุกการติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผม เป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปในครั้งนี้ด้วย ขอบคุณนะครับ YouTube ขอบคุณผู้สนับสนุน ขอบคุณโฆษณา ขอบคุณทุกๆ ฝ่ายทุกด้านครับ สวัสดีครับ